สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอังโอเคนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะอังมีรถ XLT ค่ะ แต่งหล่อๆนะคะมาให้พี่ๆดูกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ 889,000 บาทค่ะสำหรับเกียร์ออโต้นะคะจะอยู่ที่ 934,000 บาทค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าเขาแต่งอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มที่สกู๊ปด้านบนนะคะ สกู๊ปด้านบนนะคะจะเป็นสกู๊ปทรงปี๊ดค่ะ ก็จะเป็น two-tone 2สีนะคะ จะเป็นสีนะคะ สีเทาดำนะคะ แล้วก็เป็นสีดำด้านค่ะ มาพร้อมกับม้านะคะ นี่เลยโลโก้นะคะ สามารถเลือกได้ค่ะ พี่ๆอยากได้เป็นโลโก้ม้า โลโก้แรดหรือว่าโลโก้กระทิงก็ได้ค่ะ ถัดมานะคะที่กระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้า Raptor V6 ค่ะ คันนี้ไม่ได้เปลี่ยนเฉดสีนะคะ ตัวอักษรก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟทั้งหมด 3 จุดมาให้พร้อมแล้วค่ะ ในส่วนของคางด้านล่างนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับสีตัวรถค่ะ เพราะว่ารุ่น XLT นะคะ กันชนด้านหน้าเนี่ยกับ คางเขานะคะ จะเป็นสีเดียวกับสีตัวรถค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ จะเป็นไฟตัดหมอกแบบอัจฉริยะค่ะ แล้วก็ของเขานะคะจะเป็นตัวครอบแบบนี้ค่ะ ครอบสีเงินนะคะในรุ่น XLT นะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะมีที่ลากจูงค่ะ แข็งแรงมากๆนะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ อันนี้นะคะเชื่อมต่อคัสซีเลยนะคะ ช่วงล่างของเราแข็งแกร่งอยู่แล้ว ไฟด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นรูปทรง C-clamp ค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีไฟวิ่งกลางวันมาให้ด้วยนะคะ เป็นรูปทรง C-clamp นะคะ เป็นแบบใหม่ของ Next Gen นั่นเอง ด้านหน้านะคะใส่ไฟนะคะ ใส่ที่ครอบไฟให้เรียบร้อยค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็ใส่ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วค่ะ ก็เป็นลายแบบมีหมุนนั่นเองนะคะ ก็จะมีหลายลายพี่ๆเลือกเลยนะคะ ถ้าพี่ๆอยากได้แบบไหนก็บอกอังโอเคได้เลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะเป็นล้อหล่อมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะลายแม็กเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นยาง oversize ด้วยนะคะ เป็นยาง 33 คูณ 12.5 R20 ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าหล่อมากๆเลย แก้มข้างของเขานะคะ ในตัว XLT นะคะ เขาก็จะเป็นมีสีตรงนี้ค่ะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็บ่งบอกถึงเครื่องยนต์นะคะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ อยู่ที่ 170 แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ พี่ๆค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ จะเป็นกระจกมองข้างเป็นสี ตัวรถค่ะ ก็คือสีเทาดำนั่นเองนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของ XLT นะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นราวหลังคาที่ติดเพิ่มให้นะคะ เป็นชุดแต่งนั่นเองค่ะอาใส่กันสาดของศูนย์ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของนี่ค่ะสติกเกอร์นะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์แบบสาดโคนไปทั้งถึงด้านหลังเลยค่ะพี่ๆค่ะเบ้าลองมือจับใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของ XLT นะคะเขาจะเป็น Smart Keyless นะคะก็ นี่ค่ะ ในส่วนของด้านในนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นออโต้ทั้งหมดค่ะ ที่เปิดนะคะก็จะเป็นแบบใหม่ค่ะ ในรุ่น Next Gen นะคะ อันนี้ก็จะเป็นออโต้ทั้งหมดค่ะ อันนี้เปิดฝาถังน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็ล็อกในส่วนของประตูด้วยค่ะ อันนี้เป็นระบบไฟทั้งหมดนะคะ นี่เป็นแอร์ค่ะ แอร์ก็เป็นแอร์แยกอิสระนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ XLT นะคะเขาก็เป็น push start เช่นกันค่ะ พี่ๆค่ะ มีหน้าจอด้านหลังนะคะ เป็นแอนิเมชันค่ะ อันนี้จะบ่งบอกสถานะทั้งหมดแจ้งเตือนอะไรต่างๆนะคะ ขนาด 8 นิ้ว ในส่วนของหน้าจอด้านหน้านะคะ หน้าจอด้านกลางก็ขนาด 10 นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ เป็นแบบไร้สายแบบ wireless นั่นเองค่ะ แท่นชาร์จก็เป็นแบบ wireless แล้วค่ะนะคะ เป็นแบบไร้สายเลย อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ MT นั่นเองนะคะ 6 speed ค่ะ นี่ เบาะนะคะของตัว XLT เนี่ยเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าแบบพิเศษ เบาะผ้าแบบพรีเมียมค่ะพี่ๆค่ะ ก็คืออันนี้จะไม่ซับน้ำนะคะ อันนี้จะไม่ซับน้ำนะคะ เป็นเบาะผ้าอย่างดีเลยค่ะ ห้องโดยสารก็จะกว้างขวางมากๆ มีแอร์นะคะ แยกอิสระข้างหลังให้ด้วยค่ะ นี่เลย จะบอกว่าภายในก็สวยหรูนะคะ แล้วก็พรีเมียมมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ แล้วก็จะเป็นนี่ค่ะชุดเหล็กนะคะ เป็น roll bar เหล็กของ Outlander นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นก้านยาวมาแบบนี้เลย มีสัญลักษณ์นะคะ Outlander ตรงนี้นะคะ มีไฟเบรกด้านหลังนะคะ ในส่วนของโช้คด้านหลังนะคะของตัว XLT เนี่ย หรือว่ารุ่นใหม่ของ Next Gen นะคะ เขาจะเป็นโช้คที่ออกมานอกคัสซีนะคะทำให้ความนุ่มเนี่ยมากขึ้นนะคะ แล้วก็ balance มากขึ้นเข้าโค้งได้ดีขึ้นค่ะ ด้านหลังนะคะ ติดฝาครอบท้ายกระบะด้วยนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นคุมโทนสีดำค่ะ คุมโทนสีดำด้านนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไร มีชุดครอบไฟนะคะใส่ชุดครอบไฟให้เรียบร้อย ตัว XLT เขาจะมีกล้องถอยหลังค่ะ นี่เลย ไปค่ะพี่ๆค่ะ นี่ก็แต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ พี่ๆค่ะแล้วพี่ๆนะคะ อยากได้รถแต่งที่หล่อๆแบบนี้นะคะล้อแม็กนะคะ เรามีลายให้เลือกนะคะ ชุดแต่งนะคะ มีให้พี่ๆเลือกเยอะมากๆเลยค่ะ พี่ๆอยากได้แบบไหนนะคะ ก็ทักเข้ามาหาอังได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0960451718 ค่ะ อังมีบริการนะคะ ส่งมอบรถนะคะ ให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ แล้วก็ มีนะคะจองออนไลน์ได้นะคะ หรือว่าจะเข้ามาคุยกันที่ฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขาเกษตรนวมินทร์ก็ได้นะคะ จองรถกับอังปลอดภัยแน่นอนค่ะ อังโอเคยินดีให้บริการค่ะ ถ้าสนใจฟอร์ดโทรหาอังนะคะ ที่เบอร์ 0960451718 ค่ะ